สำหรับคนที่อยากปลูกผมแต่ว่าไม่อยากโกนผมมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ ปกติโดยทั่วไปเวลาปลูกผมด้วยเทคนิค FUE อะค่ะก็คือการเลือกผมจากข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่โดยเทคนิคดั้งเดิมเราจะให้มีการโกนผมข้างหลังหรือว่าตัดรองทรงสูงค่ะหมอลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นทรงผมที่คนนิยมตัดกันค่ะ กรณีที่จะปลูกผมด้วยเทคนิค FUE นะคะ หรือว่าการดึงรากผมจากข้างหลัง ซึ่งเทคนิคเนี้ยเวลาตัดผมทรงเนี้ยค่ะ จะทำให้หมอมองเห็นผมได้ง่ายขึ้น เพราะว่าหมอเนี่ยต้องใส่กล้องกำลังขยายสูงๆมากๆเลยค่ะ ทำให้เส้นผมมันขยายขนาดใหญ่ขึ้น การที่ผมมันไม่บังกันเนี่ยจะทำให้หมอเลือกผมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้อยากตัดทรงผมนี้โดยเฉพาะคุณผู้หญิง หลายท่านไม่มีใครอยากตัดทรงผมสั้นแน่นอนนะคะ แล้วคุณผู้ชายบางท่านก็คือไม่อยากตัดทรงผมสั้น เพราะว่าถ้าตัดขึ้นมาก็จะเป็นที่สังเกต แล้วก็จะรู้ว่าไปปลูกผมมา ซึ่งบางคนอาจจะกังวลในส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เลยมีเทคนิคที่พัฒนาต่อยอดมาก็คือเทคนิคไม่ต้องโกนผมค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคต่อยอดนะคะสำหรับเทคนิคเดิมนะคะ ก็ต่อยอดมาจาก FUE ปกติที่ต้องโกนผมก็เป็นเทคนิคแบบไม่ต้องโกนผมค่ะ แต่เทคนิคเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆมันทำค่อนข้างยากนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ต้องใช้เทคนิคที่เพิ่มมากขึ้น ต้องใช้ความแม่นยำในการเลือกผม ต้องใส่กล้องกำลังขยายสูงๆค่ะ แต่ว่าพอทำได้แล้วเนี่ยเทคนิคเนี้ยก็จะทำให้เราแทบไม่ต้องพักฟื้นเลย เพราะว่าหลังปลูกผมไปอะค่ะ ผมก็สามารถมาปิดได้เลย คนก็ดูไม่ออกว่าปลูกผมมา ซึ่งคนไข้หมอที่เป็นผู้หญิงชอบเทคนิคนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าใช้ชีวิตได้ง่ายมาก ส่วนใหญ่ก็คือดูแทบไม่ออก โดยเฉพาะข้างหลังนะคะ ว่ามันมีการปลูกผมไปเอาผมไปนะคะ หรือเทคนิคของผู้ชายบางคนเนี่ยค่ะที่ทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เหมือนหลังทำอ่ะไม่ดูไม่ออกเหมือนกันว่าปลูกผมมาค่ะ อันนี้หมอลองเปิดให้ดูนะคะ นี่เป็นเคสผู้ชายที่ทำเทคนิคไม่ต้องโกนผมค่ะ อันนี้เป็น1วันหลังทำคือมองไม่เห็นรอยเลยใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีในการปลูกผมด้วยเทคนิคนี้ค่ะ โดยสรุปแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคนิคที่พัฒนาเพิ่มเติมไปเยอะมากขึ้นนะคะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเหมาะกับเทคนิคไม่เหมือนกัน เทคนิค FUE แบบโกนผมก็มีข้อดี เทคนิค FUE แบบไม่ต้องโกนผมก็มีข้อดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยสมมติถ้าผมเส้นเล็กมากๆ แล้วก็ต้องการการปลูกผมที่ค่อนข้างเยอะมากเนี่ยค่ะ บางทีทำแบบไม่ต้องโกนผมเนี่ยอาจจะทำให้ใช้เวลานานมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะมีข้อเสียในส่วนนี้ ซึ่งถ้าจะให้แม่นยำที่สุดนะคะว่าใครควรทำเทคนิคไหนหมอแนะนำให้มาตรวจสภาพเส้นผมก่อนค่ะ อันนี้จะสามารถทำให้เราได้วางแผนด้วยกันได้ แล้วก็ได้เลือกเทคนิคที่เหมาะกับแต่ละคนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง หรือว่าศีรษะล้านนะคะ หรือว่าอยากปลูกผมปรับกรอบหน้านะคะ ก็สามารถแชร์ทิ้งไว้หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วเรามาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วไว้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ